ดวงใจอยากเจอพี่หรือเปล่า อยากเจอใช่ไหม
กูว่าพักนี้มึงติดสารแล้วเหยว่ะ
ใจไปเลย
เหมือนหงอกพูดเออเองพูดเองเองไงพวกมึงก็ไม่รู้
ฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้ง
กูคุยกับมึงมึงรู้เรื่องปะเนี่ย
คุยอะไรก็เห็นบ่นบ่นบ่นได้ทุกวี่ทุกวัน
เออกูไม่พูดแล้วมึงทำอะไรมึงทำกูก็เตือนไม่รู้ของมึง
คิดถึงจังเลยดวงใจถึงมากนะ
กูเกลียดราชบุตร ไปรุ่น
ลง
กูเกลียดองค์ราชบุตร
จะโกรธหรือเปล่าก็ไม่รู้
เกลียดถึงขั้นเกลียดมาก
ไปง้อก่อน
อะไรฮะยอดก็องค์ราชบุตรเขาเป็นเพื่อนเราแล้วอยู่ดีๆมาบอกว่า ว่าเกลียดองค์ราชบุตร
ก็แม่เขาด่าเราอะ
โธ่เรื่องแค่นี้เอง
แม่เขาด่าเราเป็นเด็กวัดน้องข้างล่างผมบ้าผีมีเมียหมา
ไม่ใช่เมียมีหมาเลยนะ
นะ กูไม่รู้หรอกแต่ว่าเขาดูถูกเราคนเรามีจิตใจเว้ยแล้วพูดจะจาอะไรอะดูด้วย
แต่นั่นก็คนที่พูดก็อย่างน้อย
นะ คนเหมือนกัน
อย่างน้อยก็ไม่ใช่องค์ราชบุตรสายันและแกจะไปโกรธราชบุตรเขาทำไม
จะไม่โกรธได้ยังไงวะ
ราชบุตรเขาไม่รู้หรอกเรื่องนี้อ่ะ
เขารู้เขารู้เนี่ยไม่งั้นเขาไม่พาเราไปหรอกปกติร้อยวันพันปีเคยมาชวนเข้าไปในเมืองไม่มีมีวันนั้นแหละ
ก็เขาเรียนจบแล้วก็ต้องกลับ
ว้าว โอ้มึงฟังกูดิกูรู้กูโตแล้ว
ก็โตมาด้วยกันเนี่ยไม่มีใครโตไปกว่าใครหรอก
ก็ใช่ไงกูโตแล้วเนี่ยกูก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือเขารู้กันกับแม่เขาเขาโทรคุยกันทุกวัน
เออไม่มีโทรศัพท์แล้ว
มีแล้ว มีแล้ว
คิดมากคิดมากอย่าไปคิดมาก
นี่กูกูต้องคิดมาก
ถูกใจ
มึงฟังอ่ะมึงดูไปแต่ว่ามึงฟังกูนะเพื่อนนะ
เออพูดไปเถอะ
คนเรานะมีหัวใจทุกคนนะใช่ไหมเพื่อน
ก็ไม่มีก็ตายเลย
เราเนี่ยนะไม่มีพ่อมีแม่ ใช่ไหมน่าเห็นใจกว่าเขาเขายังมีแม่มีพ่ออยู่แต่เราเนี่ยไม่มีแล้วให้แม่มาด่าเราไอ้โหไอ้เด็กอะไรของมันใบเท้าพ่อแม่อย่างงู้นอย่างนี้ใครเอาให้วัดเลี้ยงโอ้โหมาว่าเราเป็นเด็กวุ้นเด็กวัดเรียนที่วงที่วัดเอ๋ลูกตัวเองก็เรียนอยู่วัดโถ่ไอ้หน้ามืด
ดวงใจ
กูละเกลียดจริงๆเลย
โอ้ยยอด
เบาๆหน่อยเบาๆหน่อย
กูเจอแล้วกูตบหัวลูก
ทำไมโหดจังเสียวนี่แหละ
เนี่ยมือนี่กูนี่งี้เลยเนี่ยโบกปั๊บสวัสดี เกลียดนะเกลียดเอ๊ะฟังกูก่อน
พูดไปแหละ
ไม่เอา กูอยู่เป็นเพื่อนมึง มึงต้องอยู่เป็นเพื่อนกูและรับฟังกูด้วย คนในสถานที่นี้จงฟังว่าต่อไปนี้เออหวัดดี ต่อไปนี้ ไอ้ราชบุตรสายันกับกูตัดขาดจากความเป็นเพื่อนกัน
โอ้โห
เด็ดขาดมาก
นี่แจ้งแถลงไขเลย
เจอหน้าวันนี้กูตบแน่
เอาแล้วมึงลงไปทำไม
ยายกูเจอยายกูเจอเถอะ
นั่งบนพวกกูดิ
แหมมีอย่างที่ไหนเฮ้ย
ที่ตรงนั้นมันไม่ใช่
ไปไปในเมืองกันไหมไปในเมืองกันไหมไปหาแม่เออ
ไม่ใช่ที่ของเราไง หันไปหันไปคุยกับมันหน่อยไป
แกได้อยู่ตั้งแล้วกับสู้เราไงแม่แม่มาอยู่กับเรา
หาอะไรกี่คนแล้ว
แล้วแม่ก็แบบโอ้โหมึงดูพี่น่ะเอาเอาข้าวไปให้หมากินซะก่อน
คิดถึงใช่ไหม
เราคนไม่เราคนอ่ะ
คือกูคิดว่าเพื่อนเนี่ยมันตัดไงมันก็ตัดไม่ขาดหรอกมึงเชื่อกูเดี๋ยวอย่าไป
กูไม่รู้ว่าหมาเนี่ยสำคัญยังไงหรอกกูไม่รู้ว่าหมาสำคัญยังไงแต่ว่าเฮ้ยเราเป็นคนน่ะอันนี้หมาเนี่ยก็คือเดรัจฉานไง หมานี่เดรัจฉานแล้วก็คือแบบมันมันเออบัดดี เราว่าเราว่าเราเราเราคือเราโตแล้วอะเราอยู่วัดด้วยกันมาใช่ไหมล่ะ
ไอ้ยอด
เออด้วยกันมามันควรไหมล่ะมันควรมาทำมันอย่างนี้ไหมมันควรไหมก็คือเรื่อง
ไอ้ยอด ไอ้
คิดกันไปด้วยอะไรด้วย
ไอ้ยอด
อะไรห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งหนึ่งห้าไม่เล่นแล้วไอ้บ้ามึงใบหวยถูกจังเลย หายใบแล้วกูก็เป็นแพงทุกวันมึงจะแดกที่ตัวเองเลยเนี่ย มึงนี่มันโอ้โหไม่เอานะคุยกันเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องจิตใจจิตใจของคนเขาควรทำอย่างนี้ไหม
โอ้โหข้ามจริงเลยแล้ว ใจเย็นๆใจเย็น
เมื่อกี้มึงจะตอบใคร
ไอ้เพื่อนไอ้ไอ้ยันไง ไอ้สายันไงไอ้ยันคนลืมตัวไอ้วัวลืมตีน
ๆมันตายแน่
เรียนมาจากไหนเรียนมาจากไหนมึงอยู่ที่ไหนมามึงให้แม่มาด่ากูอย่างนี้ ชาติหมา
ด่าใคร
เบาๆหน่อย
คนอย่างมึงเนี่ยไม่เจริญหรอก
เดี๋ยว ด่าใคร
กูบอกเหอะไอ้ไอ้ไอ้ยันน่ะ กูรังเกียจเข้าใกล้ แต่เขาก็มีดีอยู่บ้าง
พูดขนาดนั้น
คนเราเนี่ยมันเลวได้ไม่ตลอดหรอกมันก็มีอยากทำความดีกันบ้างเราวะ
โอ้
เขาอาจจะเป็น
พูดไม่ดีหรอก
อาจจะเป็นช่วงชีวิตหนึ่งที่แบบเฮ้ยไอ้บ้ามีวิญญาณเข้ามาสิงอะไร
ไอ้พวกคนอย่างโรงงานพูดไม่ดีหรอก
ไม่ใช่หรอก
เขามามันจะอ้าวโอ้ถวายพระองค์เจ้าค่ะ
ไม่ต้องอ่านแล้ว
พวกมึงเนี่ยมันไม่มีน้ำใจ องค์ราชบุตรเข้ามาทำไมไม่ต้อนรับเขา น้ำเนื้อมีมาถวายไหม
ผมใจไม้เต้นละกรรม อ่ะแล้วเมื่อกี้ มึงจะตบไอ้ยันไหน เป็นไรอ่ะและไอ้ยันไหนไอ้ชาติหมา
เออ
ไม่ไม่ดังแล้ว ไม่พูดแล้ว
ไม่พูดต่อ
มึงนี่มันแหมหน้ามือไปหลังมือเลยนะ ไม่ดังจริงเปล่า ในบ้านไฟไหม้อะ เออ ไปปิดมันไว้สิ
อ๋อกำแกมกำแกม
เออขอนี่ไม่โกรธเลย ที่ด่าที่ว่าได้ยินหมดทุกคำเลย แต่ว่าเราถือว่าเราผิดด้วยมีส่วนผิดอยู่ที่ทำให้เพื่อนทั้งสามคนต้องเป็นแบบนี้ขอโทษนะหายโกรธยังเนี่ย
ไม่มีใครเขาโกรธพระองค์ท่าน
แต่
จริงอ่ะ
จริง
สนธยาเออ
ไม่ยาก
ยืดขอโทษนะ ที่เสด็จแม่ไล่ทั้งสามคนมาแบบนั้นเราไม่รู้เรื่องด้วย
ไม่เป็นไรพี่ยะค่ะ
เราขอโทษด้วยนะ
องค์ราชบุตร
โอ้ยหม่อมหม่อมจะไม่ติดใจเราอาจจะมีบางคนบางคนมันอาจจะติดใจอยู่
ใครติดใจ
ติดใจอาหารในเมืองพระเจ้าค่ะ
อ๋อ
กระหม่อมฉันเนี่ย ไม่ไม่คิดมากขนาดนั้นหรอกพี่ยะค่ะเราก็ยังคงเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมแหละพี่ยะค่ะองค์ราชบุตร
ขอบใจนะที่ไม่โกรธเรา
พี่ยะค่ะไม่โกรธพี่ยะค่ะ
นี่ ยังไงเราสี่คนก็ยังเป็นเพื่อนรักกันอยู่ดีแล้วที่มาไม่มีข่าวดีจะบอกสนธยาแล้วก็ยื่นกับยอดเนี่ยได้เป็นทหารรับใช้ชาติกันแล้ว
ลูกเป็นทหารกระหม่อมฉันเหรอพี่ยะค่ะ
นี่ ณตอนนี้เราสายันเป็นกษัตริย์องค์ใหม่แห่งสุโขทัยและเราก็รับทั้งสามคนเป็นทหารของเราด้วย
จริงเหรอพี่ยะค่ะราชบุตร
จริง
แล้วกระหม่อมฉันต้องทำอะไรหรือเปล่า
ก็ที่มาวันนี้จะมาชวนทั้งสามคนไปทำศึกกับชาวแสนหวี
ไปทำศึกเหรอพี่ยะค่ะโอ้
โอ้ศึกสงครามเลย
ดีเลยพี่ยะค่ะราชบุตร
เนี่ย
กระหม่อมฉันเนี่ยกำลังอยากจะทำศึกทำสงครามอยู่พอดีเลย
เออมันต้องอย่างนั้นน่ะ
กระหม่อมฉันรับรองได้เลยพี่ยะค่ะว่าศึกครั้งนี้ ไอ้ชาวแสนหวีมันต้องราบไปหน้ากองแน่พี่ยะค่ะด้วยฝีมือของกระหม่อมฉันสนธยา
ดีมากเพื่อน
เออว่าแต่ ถ้าหากว่า กระหม่อมฉันชนะศึกครั้งนี้แล้ว สิ่งของที่กระหม่อมฉันจะได้รับนั่นคือยศถาบรรดาศักดิ์แล้วก็ ทรัพย์สินเงินทองก้อนโตใช่ไหมพี่ยะค่ะ
เอ้า ถูกต้องแล้ว
โอ้
ทำไมอ่ะ
ได้เหรอพี่ยะค่ะราชบุตร
มันต้องได้อยู่แล้วสิ
กระหม่อมฉันเนี่ยกำลังตั้งใจไว้เลยพี่ยะค่ะ
ตั้งใจ
ว่าจะต้องมียศถาบรรดาศักดิ์และก็พอมีเงินทองแล้วก็ จะไปสู่ขอผู้หญิงคนหนึ่งแต่งงานนะพี่ยะค่ะราชบุตร
สู่ของผู้หญิงแต่งงานเฮ้ย ไปมีคนรักแต่เมื่อไหร่เนี่ยที่อยู่ด้วยกันมาไม่มีเลยนะ
ตอนที่ออก ตอนที่ออกมาจากเมืองก็มี
โดนไล่ออกมาไปเจอเลยเจอเนื้อคู่เลย
เออ
เฮ้ยเหมือนเราเลย
อ้าว
เรามีคู่มั่นแล้วเหมือนกัน
เหรอ
เฮ้ยก่อนจะมาหาเนี่ยได้มั่นหมายกันไว้เรียบร้อยแล้ว
พี่เป็นมั่นเลยเหรอ
มีคู่มั่นแล้วเรามีคู่มั่นแล้วเหมือนกัน
จริงเหรอพี่ยะค่ะเฮ้ย
จริง
โอ้ยคุณก็มีคู่มั่นแล้วเหมือนกัน
นี่ ฟังให้ดี
คุณบังเอิญมากเลยเพื่อน จะแต่งงานแล้ว
เสร็จศึกแสนหวีครั้งนี้หากเรามีชัยชนะกลับมาสุโขทัยเราสองคนมาแต่งงานพร้อมกันเลย
แต่งงานพร้อมกับราชบุตร
จัดงานให้ฟรีด้วย
แต่งงานฟรีด้วย
ใช่
แต่งงานฟรีทำไมโชคดีขนาดนี้น่ะ จริงเลย จะแต่งงานกับหัวใจ
มึงต่อยกูปะ
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนกัน
ใจเย็นๆสิ
ไอ้นี่นามืดตลอดนี่
เลิกแค่นี้
เราพูดความจริงสนธยา
คนดีใจ
ใจเย็นดิ
ขอโทษขอโทษ
เราเป็นเพื่อนกันนี่แค่นี้มันเรื่องเล็กน้อย
ขอพระทัยมากเลยพี่ยะค่ะกระหม่อมฉันได้เกิดมาเป็นเพื่อนองค์ราชบุตรนับว่าไม่เสียชาติเกิดจริงๆพี่ยะค่ะ
ไม่เป็นไร ดีไหม อืม
เอ่อ ว่าแต่พระผู้มั่นของราชบุตรสายันเป็นลูกเต้าเหล่าใครและมีชื่อว่าอะไรพี่ยะค่ะเอาไว้วันหลังว่างๆนะกระหม่อมฉันสนธยาเนี่ย
อ๋อ
จะแอบดูสักหน่อยอยากจะรู้ว่า จะสวยกว่าแฟนของกระหม่อมฉันหรือเปล่า
รับรองได้บอกว่าจะรู้จักดีแน่ อยากจะรู้จะบอกให้คู่มั่นเราสายัน เขามีชื่อว่าดวงใจ ลูกพญาเหี้ยมหาศึก นี่แล้วไปรอหน้าประตูเมืองรีบมานะ
คนรักจะต้องไปแต่งงานกับราชบุตรสายัน สนธยาถึงกับต้องหลั่งน้ำตาครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ทำใจเลยเพื่อน
พอ รู้ตัว ว่า หัวใจ ต้องหมด มาน้ำแรงตก หวังนอนแอบได้ แนบอก จะมาตก เป็นอื่น เมื่อดวงใจ บอกรัก
ใจนะเพื่อน
พี่ คึกคักเข้มแข็ง น้ำตาพี่เอ่อ จนล้นแอ่ง ต้อง หมดแรงสะอื้น จงไปดีเถิดดวงใจ ส่วนพี่มันไร้ วาสนา ขอเชิญเจ้าเข้า ไม่ว่า พี่จะไม่ฝ่า ไม่ฝืน
ไปช่วยพ่อทำศึกเลย
สำหรับพี่ กับสายัน เลิกรักกัน คงไม่ได้ เมื่อเพื่อนต้องการ ดวงใจ พี่ต้องให้ หยิบยืน พี่ขอไปตาย ในทัพ แล้วจะไม่กลับคืนมา พี่ขอไปตาย ดาบหน้า หากใคร จะฆ่าไม่คืน ขอมอบดวงใจ ให้สายัน เป็นของขวัญ ยังยืน
นี่ครับ ถึงกับต้องรังตา
โหเสียใจอยู่เลยไปทำศึกก่อนนะพระเจ้าค่ะ
พอได้ดูยอดครับคอยช่วยประเทศชาติตลอด
เออเพื่อน
ดวงใจ
เออ
ยืนยา ไอ้คอยอยู่นะเพื่อน ไปศึกครั้งนี้ กูสัญญาจะให้ชาวแสนเหนือ ฆ่ากูให้ตายกลางสนามรบเลยเพื่อน
เนี่ย แล้วมึงไปก่อนเลยกูคอยไปผัดสองแล้วกัน จะไปตายทำไมไรนี่
กูไปเองก็ได้ กูอยากตายอ่ะ
เฮ้ย สนธยาใจเย็นก่อนเพื่อน
เพียงแต่เขาออกทำศึกจากมีชัยชนะ